ในเดือนแห่งความรักเดือนนี้นะคะ สาวๆ SHARP WEE CLUB มาลองทำ Cookie แบบง่ายๆกันดีกว่าค่ะ ด้วยสูตรอร่อยจากครัว SHARP แล้ว รับรองว่าเซอร์ไพรส์คนที่เรารักได้แบบยิ้มแก้มปริแน่ๆ กับเมนูนี้ Chocky Cookie ค่ะ เรามาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำน้ำตาลไอซิ่ง ไข่ไก่ และวานิลา เทใส่ภาชนะ และคนให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วพักไว้ค่ะ ต่อมาให้นำแป้งว่าว แป้งบัวแดง และผงฟู มาร่อนรวมกันลงในโถผสมอาหาร ใส่เนยสด ใช้หัวตีรูปใบไม้นะคะ ตีส่วนผสมด้วยความเร็วระดับที่2จนมีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่วเขียวค่ะ จากนั้นใส่ส่วนผสมไข่ไก่ที่เราทำพักไว้ก่อนหน้านี้ ตีต่อจนเข้ากันดี ห่อส่วนผสมแป้งที่ได้ด้วยพลาสติก แล้วนำไปแช่เย็นต่อ 30 นาทีค่ะ นำแป้งที่แช่เย็นแล้วนะคะ ออกมารีดเป็นแผ่นหนาประมาณ 0.5 เซนติเมตร ใช้พิมพ์ทรงกลมกดแป้งออกมาและแบ่งเป็น 4 ส่วน ทาเนยขาวที่ถาดอบ และนำแป้งวางเรียงบนถาด เข้าเตาอบไฟฟ้าวางที่ชั้นกลางค่ะ ใช้ไฟบนและไฟล่าง ความร้อนอยู่ที่ 170 องศาเซลเซียส เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ ตัว Cookie เสร็จแล้วค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเรามาตกแต่งหน้า Cookie กัน โดยการเอาครีมช็อกโกแลตมาทาให้ทั่ว โรยด้วยเม็ดช็อกโกแลตที่ชอบ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Chocky Cookie ที่ไม่เหมือนใครแล้วค่ะ